แล้วพี่ชูนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยแม่งบิดตายอ่ะ
พอจะมีโอกาสไหม ให้เรากลับมารักกัน
เมื่อกี้ vlogger
หนังสือเล่มเดิมอาจจบไม่เหมือนเดิม เล่มนี้เป็นฉบับปรับปรุงที่ผ่านมาให้มันเป็นอดีต ฉันพร้อมที่จะตีพิมพ์มันขึ้นมาใหม่ เธอจะกลับมาอ่านมันไหมถ้าตอนจบไม่เหมือนเดิม
ฉันจะสำนึกผิดไม่แค่ตอนจบ เพราะความว่าสำนึกผิดที่ฉันรอส่ง ในหนังสือเล่มเก่ามันอาจจะเขียนตอนอวสานเรื่องของเรามันไม่ได้มีกันแค่สองคน
นี่มันคือฉบับปรับปรุงที่แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อให้คุณกลับมา ก็อยากให้คุณได้ลองมาเปิดอ่านดู
พอจะมีโอกาส
จะ มีโอกาสไหมให้เรากลับมารักกัน หนังสือเล่มเดิมอาจจบไม่เหมือนเดิม เล่มนี้เป็นฉบับปรับปรุงที่ผ่านมาให้มันเป็นอดีต ฉันพร้อมที่จะตีพิมพ์มันขึ้นมาใหม่ เธอจะกลับมาอ่านมันไหมถ้าตอนจบไม่เหมือนเดิม
เธอจะกลับมาอ่านไหม
เอ้ย
ถึงแม้เธอไม่อ่านฉันก็จะวางขายอยู่ดีจะตีพิมพ์เป็นหมื่นฉบับจนกว่าเธอจะคืนและกลับมาแม้ต้องรอกี่สัปดาห์
จนกว่า กลับมา เอ้ย
เริ่มที่แล้ว I know I did you wrong เป็นไปได้ไหมฉันได้แค่บทก่อน
Yes sir.
ไม่อยากจะเป็นผู้ร้ายในใจใครเธอช่วยกลับมาได้ไหมเขียนเรื่องราวได้หน้าใหม่
Go. เขียนเรื่องราวด้วยปลายปากกาตัวเอง ลิขิตเพราะโลกไม่อาจจะย้อนเวลาจะรอเธอเพียงเพื่อลิขิตชีวิตที่รักจนวิกฤตและสารภาพว่าคิดผิดพอเห็นน้ำตาเธอไหลเป็นทางฉันเดินกรอบตาเป็นบิสกิตคิดถึงทุกจูบตอนที่เราจากทั้งเลียมฝีปากและลิปสติกขอโทษที่เธอและเคยที่หากไว้ให้เธออยากวันนี้อีกคิวปิดได้โปรดช่วย
หาได้ให้เธอ ได้โปรดช่วยแปลฉันในข้อนี้
One two
พอจะมีโอกาสไหมให้เรากลับมารักกัน
หนังสือเล่มเดิมอาจจบไม่เหมือนเดิม เล่มนี้เป็นฉบับปรับปรุงที่ผ่านมาให้มันเป็นอดีต ฉันพร้อมที่จะตีพิมพ์มันขึ้นมาใหม่ เธอจะกลับมาอ่านมันไหมถ้าตอนจบไม่เหมือนเดิม